มาแอบส่องบิลลี่กับร่ำรวยจ้ะ ดู ดูเขานอนด้วยกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ เดี๋ยวแหววจะพาไปดูบิลลี่กับหลังบ้านเนาะ ว่าบิลลี่อะทำอะไรอยู่ เดี๋ยวตามไปแอบส่องบิลลี่กันจ้ะ เดี๋ยวมาดูหลังบ้านแหววกันจ้ะ บิลลี่ตัดกิ่งไม้ ตัดใบไม้เกือบเสร็จแล้วจ้ะ แหววเพิ่งออกมาเนาะ มัวแต่ทำกับข้าวให้เด็กๆ อยู่ในบ้านจ้ะ แหววจะพามาดูสวนดอกไม้ของแหววจ้ะ ตายหมดแล้วดู เข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ อากาศแบบว่าเริ่มเย็นแล้ว ดอกไม้ต้นไม้เริ่มตายแล้วจ้ะ แหววจะให้ดู เนี่ย ต้นหูช้างจ้ะ ต้นอย่างใหญ่เลย เริ่มตายแล้วจ้ะ ใบเริ่มเหลืองแล้ว ยังรกเลยจ้ะ หลังบ้าน โน่นบิลลี่อยู่ตรงนั้น ต้นไม้เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ก็เลยตัดออก Hej ฮันเนีย สวัสดีครับ บิลลี่ทำความสะอาดหลังบ้านทั้งวันเลยจ้ะ เราจะพามาดูองุ่น เป็นองุ่นป่าจ้ะ ลูกเล็กๆ ดู ขึ้นเต็มเลยตรงนั้น ดู เป็นลูกเล็กๆ จ้ะ บิลลี่ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ บิลลี่ตัดกิ่งไม้ตรงนี้ด้วยจ้ะ ตัดออกตั้งเยอะเลย เดี๋ยวพามาดูบิลลี่สักแป๊บจ้ะ ตรงประตูที่เดินออกไปตรงนี้ก็เป็นป่า เป็นพื้นที่ของแหววเองจ้ะ ป่าที่มองเห็นเนาะ เนี่ย เป็นที่ของแหววจ้ะ แต่ว่าแหววไม่ได้ทำอะไรเนาะ ปล่อยให้กวางให้สัตว์ป่าอยู่ แหววจะพาเดินดูตรงที่หลังบ้าน
Check yourself for ticks afterwards.
มีตัวเห็บด้วยจ้ะ ตัวมัดตัวเห็บอะยังเยอะเลย อ๋อ บิลลี่ตัดเครือองุ่น ดูลูกองุ่นเต็มเลย นี่จ้ะ เอามากองไว้ให้กระรอกกระแตกินเนาะ ในป่าตรงเนี้ย ป่าตรงหลังบ้านแบบตรงเนี้ยเห็ดขึ้นเต็มเลยจ้ะ แต่ว่าไม่ไปเดินดูเนาะ เพราะว่าเห็บเยอะจ้ะ ตัวเห็บกวางน่ะเยอะ เราไม่ได้ฉีดสเปรย์ด้วย ตรงนู้นจะเป็นหลังบ้านของเพื่อนบ้านจ้ะ ในนี่มีแต่เห็ดจ้ะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นบ้านเพื่อนบ้านอีกหลังนึงจ้ะ มองไปสีขาวๆตรงนั้น วันนี้เราจะทอดไก่เนาะให้เด็กๆกินกันจ้ะ เขาอยากกินวิงกัน เคล็ดลับเนาะสูตรของแหววแหววจะเอาไก่อะไปอบในเตาอบก่อนจ้ะในตู้อบก่อน 20 นาที อบออกมาเราก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ อบออกมาเพื่อที่จะให้ไก่สุกก่อนเนาะ แล้วเราก็จะเอามาทอดจ้ะในกระทะแบบเนี้ย พอทอดสุกเราก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็จะมาผสมในซอสบาร์บีคิวเอาจ้ะ จะเอาแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็แล้วแต่เราเนาะ ที่แบบเอาไก่ไปอบก่อนเพื่อที่จะให้ไก่เนื้อไก่สุกทั่วถึงกันก่อนจ้ะ แล้วเราก็จะเอามาทอดเนาะเพื่อที่จะให้ไก่กรอบนอกนุ่มในจ้ะ ทอดกระทะสุดท้ายแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพิ่งอบเฟรนช์ฟรายเสร็จเนาะ เอาให้เด็กๆกินกันเย็นนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมไก่กับน้ำซอสจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสบาร์บีคิวลงไป ปิดฝา แล้วเราก็เขย่าเขย่าเลยค่ะ นี่จ้ะ ซอสจะได้ผสมนะทั่วในไก่ เสร็จแล้ว แล้วอีกอันนึงจะเป็นซอสมะม่วงจ้ะ เป็นซอสน้ำมะม่วง จะออกซอสแบบสีส้มๆนะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเลยค่ะ นี่ เราจะให้เด้อ โอ้ยยังหอม นี่จ้ะเราจะให้ดูซอสบาร์บีคิว นี่จะเป็นซอสมะม่วงจ้ะ โอ้ยยังหอมเลยจ้ะทำง่ายๆจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไก่วิงของเด็กๆ นู่นจ้ะร่ำรวย พอเห็นแหวววางกับข้าวไว้บนโต๊ะอาหารน่ะ ไม่เอาร่ำรวย มานั่งจ้องจ้ะเจ้าของกินไปแล้วนะข้าวอ่ะ ไม่เอาร่ำรวยบิลลี่อยู่นู่นจ้ะหลังบ้านอ่ะร่ำรวยไม่เอาลูกไป ไม่เอาไม่เอา ลงไปลงไปไม่เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกินข้าวกันจ้ะ กินไก่วิงกัน ร่ำรวยไปเขี่ยไอ้กระดาษตกลงหมดเลย เจนน่ามานอนด้วย2 คืนจ้ะ คืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์จ้ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เนาะร่ำรวยกระโดด บนโต๊ะเลยจ้ะร่ำรวยไม่เอาลูก
Crying.
เจนน่าบอกว่าซอสไอ้มะม่วงเผ็ดจ้ะ น้องเจนต้าบอกว่า
My mouth. It's just tangy.
น้องเจนต้าบอกว่าไม่เผ็ด แต่เจนน่าบอกว่าเผ็ดจ้ะ
It hurts.
เราทำอาหารให้เด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูบิลลี่ต่อจ้ะ หน้าร้อนปีหน้าเนาะบิลลี่จะทำสวนผักจ้ะแปลงผักให้แหววตรงนี้ เราก็เลยให้บิลลี่ตัดต้นไม้ออกหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวหน้าร้อนปีหน้าจ้ะเราจะมาปลูกผักตรงนี้เนาะ บิลลี่ขนกิ่งไม้ไปทิ้งก็ตรงหลังบ้านจ้ะ เราจะพามาดู สตรอเบอรี่ของแหววจ้ะ ตายแล้วเนาะ เดี๋ยวปีหน้าจะถึงจะออกดอกออกผลอีกว่าท่านเนี่ย
There's a big pile back there. All the stuff I cut down.
อ่าโอเค
Big.
เราจะให้ดูบรรยากาศหลังบ้านจ้ะ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะหมดหน้าร้อนแล้ว เราก็ทำความสะอาดหลังบ้านจ้ะ เราจะให้ดู ต้นหอมของแหวว งอกขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ อากาศเย็นๆเนาะต้นหอมงอกขึ้นมาอีก อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะหนาว เราใส่เสื้อแขนยาวแล้ว เราเริ่มหนาวแล้วจ้ะ มาคุมคนงานจ้ะ มาคุมบิลลี่ทำงาน เราไม่ได้ช่วยบิลลี่จ้ะวันนี้ ให้บิลลี่ทำคนเดียวเลยก็ตรงหลังบ้านเราทำความสะอาดในบ้านจ้ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละเราถึงจะมาช่วยบิลลี่ทำความสะอาดก็ตรงหลังบ้านจ้ะ โอเค
<laughs> Okay.
One, two, three.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆ โอเค
All right, take two.
ขอบคุณ
Hold on, countdown. One, two, three. ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ Thank you for watching, everybody. Make sure you give those thumbs up. They mean a lot, actually. They really do mean a lot. Algorithms, all that kind of stuff. Give those thumbs up. If you like the video, do it. If you don't like the video, give the thumbs down. Whatever. Up to you. Bye-bye, everybody.
บ๊ายบาย
Thank you. Bye-bye.
Come on.
My nose nostrils are burning.
Just do it, just do it. Trust me, just put it in all at one time. Just to get it over with.
Stop, stop moving.
No. No, Jenna, no, no, no.
That's a little bit.
You have to do it, have to do it.
Just do it, please.
Come on.
I'm sorry, I just... Ugh.
Open your mouth.
Get it over with.
Open your mouth.
You guys are trying to kill me. Okay,
Open your mouth. Open it.
<laughs> Okay, wait, let's be near the sink.
Okay.
Go.
Ah! My mouth is on fire! Are you okay? Are you okay? See, now was that so bad?
I can't.
You didn't even swallow any of it.
Mm-mm. My teeth burn.
How do your teeth burn?
Mm-hmm.
Mm-hmm. How are we feeling? <laughs>